ลูกเสียงดังฟังชัดไหมอ๋อได้ยินเสียงได้ใช่ไหมอ๋อน้องหยกเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงมันเบาหรอกลูกครูพูดเสียงเบา <laughs> อ่าเดี๋ยวเริ่มเรียนเลยนะอ่ากดหนึ่งมาเลยค่ะเดี๋ยวเริ่มเรียนเลยอ่าเดี๋ยวเรามาเรียนโจทย์ปัญหาเลยวันนี้ทำในสมุดเนาะทำในอ่าไม่ใช่ทำในสมุดสิอ่าเดี๋ยวอันนี้หนังสือเหมือนหนังสือนักเรียนเลยเล่มเล็กเหมือนกันเลยหน้าหนึ่งร้อยสามสิบอ่าเดี๋ยวทำเหมือนกันเลยนะคะอ่า อันนี้เราไม่ต้องคิดเนาะว่าบวกลบคูณหารเนาะเพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าโจทย์คูณโจทย์คูณเนาะครูมีคำแนะนำนิดนึงนะคะโจทย์คูณ คำแนะนำเนาะแต่ใช้ได้ไม่เสมอไปนะคะอ่าแต่ส่วนใหญ่เนาะโจทย์คูณเนาะจะมีคำว่า ถุงละ อ่าถุงละกลุ่มละอ่ากลุ่มละอ่า อ่า มีอีกไหมกะละ อ่าช่อละอ่าคำว่าละนะคำว่าละ อ่าละแสดงว่าเป็นการคูณแต่นี่เราไม่ต้องตีเนาะตีโจทย์เราไม่ต้องวิเคราะห์โจทย์เพราะว่าวันนี้มันเป็นเขียนโจทย์แล้วว่า <laughs> มันเป็นโจทย์ปัญหาการคูณเนาะลูกเนาะอ่าเป็นปัญหาการคูณ อ่า เนาะวันนี้เราไม่ต้องวิเคราะห์โจทย์เพราะเขาบอกแล้วว่าเป็นโจทย์ปัญหาการคูณอ่ะ อันที่หนึ่งนี่ถ้าครูเขียนดินสอมองเห็นไหม อ่ะสมมุติหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามองเห็นไหมลูก มองเห็นไหม คูณด้วยสิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันนี้สมมุติก่อนเนาะ มองเห็นไหมคะมองเห็นไหมลูกถ้าเขียนด้วยดินสอมองเห็นไหมคะ มองเห็นใช่ไหมลูกโอเคนั้นครูขอเขียนกับดินสอเนาะเพราะ <laughs> เพราะว่านี้ช่องมันเล็กเกินเขียนปากกาเมจิกมันไม่ติดอ๋อมันไม่มันเต็มเกิน อ่าโจทย์ข้อหนึ่งนะ โจทย์ข้อหนึ่งลูกดูนะแม่ค้าขายข้าวหอมมะลิ ราคาถุงละ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ขายได้สิบหกถุงอ่า เขาบอกว่าเขาถามว่าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทอ่า อ่า เขาถามว่าจะได้เงินหน้าหนึ่งร้อยสามสิบค่ะลูกมองเห็นไหมลูกนี่หนึ่งร้อยสามสิบเนาะในเล่มเล็กเลยนะคะ อ่า ครูก็เลยเอาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตั้งคูณด้วยสิบหกนะคะ อ่า อ่าคราวนี้เวลาตอบเนาะอ่าเราเขียนเลย จะ ได้ เงิน ทั้งหมดอ่า กี่ไม่ต้องเขียนเนาะแล้วก็คำว่าบาทคือหน่วยของมัน ตรงนี้เป็นตัวเลขไทยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบลูกนี่ อ่า ได้ได้ได้ไหม ทำแบบนี้เลยได้ไหมลูกมองเห็นชัดไหมมันเอียงเหรอ ได้ไหมนี่ลูกได้ไหม เด็กๆได้ไหมคะข้อหนึ่งได้ไหมลูกครูยังไม่ได้หาคำตอบเนาะแสดงวิธีคิดเนาะ เราไม่ต้องวิเคราะห์เลยเนาะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเป็นการคูณนะคะครูก็เลย ตั้งโจทย์เลย โจทย์นั้นการคูณสลับที่กันได้อยู่แล้วนะคะครูก็ตั้งโจทย์เลยเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคูณด้วยสิบหกอ่าแล้วก็เวลาตอบก็ทวนคำถามสักหน่อยคำถามก็คืออันนี้เนาะจะได้เงินทั้งหมดอ่ากี่เราไม่เอาเนาะลูกเนาะแล้วเอาเอาหน่วยมันมาด้วยก็คือบาท อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเลขไทยเวลาตอบ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยได้กดได้มาหน่อยนะลูกนะครูแต่เดี๋ยวพอว่าครูไปเร็วแต่เดี๋ยวลูกบอกว่าไม่ทันครูแหม่มนะลูกช่วยตอบคำถามครูมาด้วยเนาะพอครูถามไปนะ ได้กดได้มาหน่อยเนาะ อันนี้ยังไม่คิดคำตอบนะคะ อ่าได้ใช่ไหมคะได้ใช่ไหมลูก อ่า นี่คำตอบคิดเองได้ไหมนี่คำตอบอ่าช่วยคิดแล้วมาบอกคุณครูเร็วเดี๋ยวคุณครูเฉลยให้อ่าเอาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตั้งแล้วก็คูณด้วยสิบหกสิลูกอ่ะคิดคำตอบให้คุณครูเร็วแล้วก็ส่งมาเลยเร็วๆอ่ะส่งทางไลฟ์สดนี่แหละเร็วๆเดี๋ยวครูใครคำตอบถูกต้องก็เดี๋ยวครูจะบอกเฉลยด้วยนะ ได้ไหม เพราะเราแสดงวิธีคิดไปหลายข้อแล้วเนาะแบบเมื่อวานจดเปลือยๆนะลูกเนาะ อ่ะวันนี้ช่วยกันทำเองนะเพราะว่าครูคิดว่าน่าจะทำได้แหละ อ่ะลองคิดคำตอบมานะครูรอนะลูกนะคิดคำตอบมานะ อืม กวินเพชร สองพันเก้าร้อยหกสิบ ถูกต้องค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยเลย เลขสอง เลขเก้า หกสิบ จ้า เก่งมากเลย อ่ะ เดี๋ยวข้อสองต่อนะ พร้อมไหมข้อสอง อ่ะ ข้อสองต่อเลยนะคะ ไม่ได้ยินเหรอลูก โอมได้ยินไหม เสียงเบามาก อ่ะ ข้อสองต่อนะ ได้ยินเสียงชัดไหมลูก เพื่อนบอกว่าเสียง ได้ยิน โอเค ได้ยินนะ นั้นครูอ่านโจทย์ข้อสองต่อเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งจัดกิจกรรมเดินทางไกล โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จำนวน สิบห้า กลุ่ม อ่าวรรคแรกอยู่นี่เนาะ ยาวมากเลยโจทย์ แต่ละกลุ่มมีนักเรียน สิบสอง คน อีกตัวอยู่นี่เนาะ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาทั้งหมดกี่คน อ่า ที่ครูขีดเส้นใต้ นั่นคือเขาถามเนาะ เลขสามไม่ได้เกี่ยวข้องเนาะ เลขสามเป็นเขาบอกว่าชั้นปสามนะลูกนะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องมี สิบห้า กับ สิบสอง อ่า โจทย์ยาวมากเลย โจทย์เขาบอกมายาวมากเลย ที่ครูขีดเส้นใต้ อันนี้คือโจทย์ถามนะ โจทย์ถามนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็ คืออะไรคะ ประโยคสัญลักษณ์ เขียนอะไรคูณอะไรคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ก็นำสิบห้า คูณด้วยสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ทันไหมนี่ลูกโอเค ออโต้เขียนมาแล้วสิบห้ากับสิบสองมาคูณกัน อ่าเก่งมากค่ะ อ่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เวลาตอบเนาะเหมือนเดิมทวนคำถามเขียนเลยค่ะ อ่ามีนักเรียนทำพร้อมคุณครูนะลูกนะอ่านักเรียนทำพร้อมคุณครูเลย มีนักเรียน ชั้นอ่าชั้น ประถม ศึกษา ไม่รู้จุไหมเนาะที่จริงย่อเลยชั้นป .สาม อ่าปีที่สาม สามทั้งหมดอ่า อ่า แล้วก็จุดจุดจุดคนอ่าครูย่อดีกว่าเนาะมันไม่จุ ครูย่อดีกว่าเนาะชั้นป ห้า ขาดแล้ว อ่า อ่าชั้นป .สาม เนาะของครูชั้นป .สาม เลยครูย่อ ทั้งหมดอ่า อืมทั้งหมดแล้วก็คนวงนี้เลย อ่า ลายมือครูก็สวยมากเลยเนาะอ้าวสิบห้าคูณสิบสองได้เท่าไหร่ อ่า อ่างเปาตอบมาอีกแล้วเร็วมากเลยเพื่อนไม่ทันคิด อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบคนเก่งมากค่ะ อ่าฝั่งนี้อ่างเปา อ่ะ ต่อไปต่อไปเดี๋ยวอ่านให้ฟังต่อ ยากไหมนี่ ครูไม่เห็นป .สาม ค่อยตอบมาเลยอ่ะลูกตอบหน่อยเนาะว่ายากไม่ยากหรือว่าง่ายไม่ง่ายผ่านไม่ผ่านเนาะเวลาครูถามอะไรเหมือนพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละเนาะ <laughs> เหลือสักคนมาตอบไม่มีใครตอบให้เลย ต่อเดี๋ยวพอไปถึงเอ้าครูแหม่มสอนไม่รู้เรื่องสักนิดนึงเลย แต่ว่าตอนถามมันไม่ตอบเลยไม่ไม่ไม่ช่วยกันเลยว่าได้รู้ว่าตอบผิดตอบถูกเนาะ ช่วยตอบมานั่งนะคะคนที่นั่งดูอยู่นั่นเนาะ เออขนุนเริ่มตอบมาแล้วนั่นแหละครูจะได้รู้ว่าลูกรู้เรื่องอยู่ไหมที่ครูเขียนตัวเล็กไปไหมตัวใหญ่ไปไหมเออบอกมาได้เห็นไหมไม่เข้าใจไหมบอกเลย น่าดีกว่าครูพูดอยู่คนเดียวถ้าพูดอยู่คนเดียวครูก็สอนภาษาครูนี่เลย แล้วไม่รู้ว่าเด็กรู้เรื่องไหมไงเด็กต้องตอบมาบ้างนะคะ เออนั่นแหละตอบมาบ้าง อ่าแสดงว่าข้อนี้ทำได้เนาะอ่าโจทย์อันนี้ไม่ได้ยากเนาะเพราะว่าอ่าเขาเขียนมาแล้วว่าเป็นโจทย์ปัญหาการคูณเพราะฉะนั้นทุกข้อเราแค่หาตัวว่าจำนวนไหนคูณจำนวนไหนแค่นั้นเองแล้วขั้นตอนที่สำคัญก็คือวิธีคิดของลูกนั่นแหละค่ะว่าจะถูกไหมนะคะแค่นั้นแหละอ่า อ่ะ มาเริ่มข้อสามกันต่อเนาะอันนี้เรายังไม่ต้องแสดงวิธีคิดเนาะอันนี้แค่โจทย์ปัญหาแล้วก็คิดในกระดาษคำตอบมาตอบเลย อ่ะข้อสามนะคะ ดินสอกล่องหนึ่งมียี่สิบสี่แท่งอันนี้โจทย์บอกมาแล้ว แล้วก็เขาบอกต่อว่า พี่มีดินสอสามสิบแปด กล่องอ่า พี่มีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง อ่าอันนี้คือโจทย์ถามเนาะอันนี้คือโจทย์ถาม อ่าอันนี้นะโจทย์ถามนะลูกนะ อ่าโจทย์ถามมีความสำคัญอย่างไรก็ไว้ทวนเวลาเราตอบเนาะโจทย์ถามอะไรเราตอบอันนั้นนะคะ อ่าประโยคสัญลักษณ์ก็เขียนเลยเนาะอะไรคูณอะไรคะประโยคสัญลักษณ์ อ่าประโยคสัญลักษณ์ช่วยตอบมาหน่อยค่ะอะไรคูณอะไรคะลูก อ่านั่นแหละช่วยกันพูดมาแล้วช่วยกันตอบมาแล้วเออถูกต้องค่ะออโต้ยี่สิบสี่ คูณด้วยสามสิบแปด อ่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ อ่าเก่งมากอืม เวลาตอบเนาะเมื่อกี้เรา รู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรทวนเลย พี่มีดินสอทั้งหมดอ่า อืม อ่าทั้งหมดอ่าหน่วยเป็นแท่ง หน่วยมันก็คือตัวด้านหลังมันลูกนั่นเหมือนเงินเงินสองบาทอย่างนั้นอะคำว่าบาทนั่นแหละอ่าเด็กสามคนอ่าคำว่าคนอย่างนั้นแหละ อืมคิดเร็วยี่สิบสี่คูณสามสิบแปด หรือสามสิบแปดตั้งคูณยี่สิบสี่ก็ได้นะคะการคูณสลับที่ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย อ่าได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่านั่นแหละนี่แหละครูต้องการอันนี้แหละลูกช่วยกันคิดช่วยกันตอบมานี่แหละค่ะเก่งมากเลยป .สาม อ่าเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยอ่าตอบทันทีเลยน้องฟ้า ออโต้อังเปาเก่งมากเลยค่ะหลายคนเลยเมื่อกี้ช่วยตอบขนุนน้องโยกอ่าน้องเอิงเก่งมากเลยทุกคนเก่งมากเลย ตอบเลยเก้าร้อยสิบสองอืมนั่นแหละ ทำพร้อมกันแบบนี้แหละดีเนาะอืม อ่า อันนี้ไม่ยากเนาะเพราะเป็นการคูณยากที่วิธีทำครูกลัวว่าลูกทำวิธีผิดเนาะวิธีทำนั้น <laughs> ถ้าใครทำไม่เป็นกลับไปดูหน้านี้นะจำได้ไหมหน้านี้ที่ครูให้ทำมันก่อน อ่าอย่าลืมเนาะวิธีทำหน้านี้ไปดูย้อนหลังซะนะคะ อ่า อ่ะข้อต่อไปข้อสี่เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังเนาะ เราทำไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบเนาะ อ่า ข้อสี่ กะละมังราคาใบละ หกสิบเก้าบาท พ่อค้าซื้อกะละมังจำนวนสิบแปดใบ อ่า โจทย์ถามก็คือต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท อ่าเขาบอกว่ากะละมังราคาหกสิบเก้าบาทนะต่อใบ แล้วก็พ่อซื้อสิบแปดใบ โอ้พ่อต้องจ่ายเงินกี่บาทเนาะ อ่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูหน่อยค่ะ อ่าน้อง น้องฟ้าเขียนมาแล้วหกสิบเก้าค่ะครูแหม่มอ่าคูณด้วยสิบแปด อันนี้ชัดเจนอยู่เนาะคนที่ในไลฟ์สดไม่ค่อยมีปัญหาหรอกส่วนใหญ่จะจะคนด้านหลังเนาะคนที่ว่ามาดูย้อนหลังเขาจะไม่ได้ดูเต็มแล้วถึงวันนี้มัน มันมองไม่เห็นใช่ไหมแต่เดี๋ยวเขา <laughs> อันนี้ลูกดูเอาเองเนาะเพราะว่าเพื่อนเรียนยังรู้เรื่องอยู่เนาะ <laughs> เออนั่นแหละน้องเอิงน้องหยกอ่าออโต้ เก่งมากเลยค่ะช่วยกันตอบมาแบบนี้แหละครูชอบจะได้ไม่เหมือนพูดคนเดียว อ่ะโจทย์ถามว่าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทเราตอบเลย ต้อง จะเขียนพ่อไว้ข้างหน้าก็ไม่มีปัญหาเนาะ ต้องจ่ายเงินอ่า ทั้งหมด อืมทั้งหมด อ่าแล้วก็หน่วยเป็นบาทคิดเลยจ้ะเด็กๆคิดเลยจ้ะ สนุกดีเหมือนกันนะทำแบบนี้ไม่ต้องมีการบ้านดีไหมไม่มีการบ้าน <laughs> เห็นดูไงอยากให้พักบ้างในแต่ละวัน เมื่อวานมีการบ้านไปแล้วใช่ไหมป .สาม โอ้เมื่อวานไม่มีทีน่ะครูไม่ให้ทีเมื่อวาน คะแนนสอบครูไม่บอกแล้วนะเพราะเรารู้อยู่แล้วเนาะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ อ่า อืมหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบสองอ่าเดี๋ยววันนี้สักห้าข้อแล้วก็พรุ่งนี้ขึ้นวิธีทำ เดี๋ยวครูดูในในหนังสือเล่มเล็กมีไหม อ๋อเล่มเล่มใหญ่น่าจะมีนะเดี๋ยวเอาเล่มใหญ่บ้าง อ่ะทันไหมเดี๋ยวข้อห้าแล้ว อ่าวันนี้ไข่มุกมาดูครูแหม่มด้วย อ๋อในหนังสือเป็นวิธีทำเดี๋ยวค่อยทำ อ่ะ <laughs> โอโต้เขียนมาได้ยังไม่ทันอ่านโจทย์ทีข้อนี้ อ่าน้องอ่างเปา แม่ค้าข้อห้านะลูกนะแม่ค้าขายดอกกุหลาบยี่สิบห้าช่อ ราคาช่อละเจ็ดสิบห้าบาท จะได้เงินทั้งหมดกี่บาทที่ครูลากเส้นก็คือโจทย์ถามเนาะเพื่อมาเป็นโจทย์ตอบแต่เดี๋ยวเนาะเราตอบคำถามอ่ะเขาบอกว่าช่อละยี่สิบห้า ราคาเอ่อดอกกุหลาบยี่สิบห้าช่อ ช่อละเจ็ดสิบห้าบาทอ่าเก่งมากเลยก็เอายี่สิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า หรือไม่เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบห้าก็เหมือนกันนะคะ การคูณสลับที่ได้มองเห็นไหมลูก อ่าตอบเท่าไหร่เลย ทวนคำตอบเอาทวนคำถามจะได้เงินทั้งหมด อ่า เงินทั้งหมดอ่า กี่บาทอ่า อ่าตอบเลยได้เท่าไหร่ลูกคนเก่งได้เท่าไหร่คะ อ่าได้เท่าไหร่ลูก ใบเตยไปไหนอะครูไม่เห็นใบเตยหลายวันแล้วอะ แพรวาก็ไม่เห็นวันนี้เมื่อวานก็แพรวาก็ไม่เห็น ใครอีกอะไม่เห็น น้องเนยไม่เคยเห็นอยู่แล้วเนาะอ่ะเร็วตอบเท่าไหร่เร็ว เออน้องฟ้าเก่งมากลูกคิดเร็วมากเลยอ่ะน้องฟ้าอ่าหนึ่งแปดเจ็ดห้าอ่าเปาลบเลขสองออกนะลูกนะ ผิดอยู่ตัวหนึ่งนะอืม อืมเอาเสร็จแล้วลอกลงไปเลยนะใส่หนังสือเลยนะคะ ลอกตามคุณครูเลยนะใส่หนังสือไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแสดงวิธีทำกันครูถามหน่อยตะวันนี้ใครไม่รู้เรื่องบ้างเลยนี่ห้าข้อนี้ไม่รู้เรื่องบ้างเลย ใครไม่รู้เรื่องบ้างเลยว่าเออครูแหม่มเรียกโจทย์ถามโจทย์ถามอะไรยันหนูไม่รู้เรื่องเลยอะไรอะไรยัน อ่าใครใครใครไม่รู้เรื่องบ้างเลยช่วยบอกมาหน่อยนะลูกนะ อ่าใครรู้เรื่องบอกว่ารู้เรื่องเข้าใจเนาะเอาตามความรู้สึกของตัวเองนะคะครูไม่ได้บังคับเนาะไม่ด่าด้วยเนาะบอกว่าไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องอ่าไม่รู้เรื่องตรงไหนจะได้ปรับแก้เนาะครูพูดเร็วไป หรือยังไงเนาะก็บอกแล้วว่าช่วยกันตอบเนาะครูจะได้รอช้าๆอ่าอืมนั่นเลยไม่ตอบมาเยอะเลยเห็นไหมเก่งแล้วปสามอ่ะปสามเป็นปที่เข้าเยอะที่สุดเหมือนกันแต่ว่าคนตอบน้อยมาก เนาะอ่ารู้เรื่องใช่ไหมคะพอทำได้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาขึ้นวิธีทำเนาะในสมุดอ่าในหนังสือเล่มใหญ่จะมีวิธีทำด้วยอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำทั้งเล่มเล็กและเล่มใหญ่เนาะสลับกันนะคะ อ่าอ่า ท่านั้นวันนี้ไม่มีการบ้านนะแต่ว่าลูกต้องลอกให้เสร็จเหมือนคุณครูนะคะทำให้เสร็จเนาะแล้วก็ตรวจถูกไปเลยนะคะเพราะว่านี่คือเฉลยไปแล้วเนาะ อ่ามีอะไรไม่ทันตรงไหนบอกเนาะครูแหม่มสอนไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้บอกครูนะคะบอกครูเนาะลูกเนาะ เราปสามแล้วอย่าพยายามรบกวนพ่อแม่เนาะผู้ปกครองเขาก็มีงานของเขาภาระของเขานะคะใครที่ทำด้วยตัวเองได้ช่วยทำด้วยตัวเองเนาะเดี๋ยวเราก็สอนกันอย่างนี้น่าจะยาวอีกสัก เทอมเนี้ยเทอมหนึ่งก่อนเนาะเทอมหน้าไม่แน่ใจนะครูว่าเห็นผู้ป่วยลดลงน่าจะดีขึ้น <laughs> อ่านะ อ่า ถ้ารู้เรื่องอันเดี๋ยวให้เราไปพักแล้วเดี๋ยวให้ไปพักแล้วแล้วป้าก็เขียนด้วยนะเขียนเหมือนคุณครูด้วยนะเพราะว่ามองเห็นใช่ไหม อ่ามองเห็นอยู่นะเพราะเราเมื่อกี้เราทักถามกันแล้ว อ่าเดี๋ยววันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยสวัสดีค่ะ